ฮ่าฮ่าเตรียมตัวแกโอ้เป็นผัก
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าตาเลเซอร์
แกคิดว่านายจะฆ่าฉันเหรอตายเถอะนี่นะ
ได้เวลายิงฟิวเงา
ฮ่าแค่นี้เหรอไม่ดีแค่นี้ใช่ไหม
เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้เออ
งั้นมาอีกตัวตูมไม่โดน
ฮ่าฮ่าเออเออ
กระดูกเพียงความตายฟิว
นี่นะ น้อยเราจะตายแล้วนี่นะ
กูยังไม่ตายเว้ยไอ้วีน
เฮ้ยมันโป
เปิดโหมดเอาจริงฮ่าฮ่าแรกที่เขาเข้ามาตบแม่งเลย
เออ มันโปว่ะ อ้า
วายแกน่ะแพ้แล้ว
นี่นะ ตาย
เออเอากูเอาไม่นะกูแขนขาด
มีดขาด
เออ นายคิดว่าเราจะฆ่าฉันได้เหรอนี่นี่นี่กวนปอ
เออวัววัวกูเกือบตาย
เฮ้ยนี่แน่
อะกูไม่เป็นไรอะ
นี่
ฮ่าฮ่าเออ
นี่ โอ้โหหลังเอาจริงเว้ย
ฮ่าฮ่า
แขนหักแต่ทำไมต่อได้
แกนั้นน่ะใกล้ตายแล้วสินะเตรียมตัวตายซะ
ฉันจะตายแล้วนะเออไม่ กูมันโปเออกูจะตายแล้วเนี่ย
ฉันของฉันจะทำดีดิ
ฉันฉันจะทำยังไงดีมันมันจะมันจะฆ่าฉันแล้วเออ ฉันทนไม่ไหวแล้วเออ
เซน
เขียนอะไรวะ
เฮ้ยใครวะใครเรียก โอ้
เออตายเถอะเอ้ย
นี่ไม่เป็นไรหรอกนะเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กอะไรเมื่อกี้อะไร
ใครวะ โอ้โอ้เออโอ้
นี่ไง
ย
แคสเตอร์
โอ้ยอ่ะ แฮ่
ช่วยเองตุ่ม
เอาเลย
แกทุบแม่งทุบแม่ง
มึงจัดการไม่ได้หรอก
หัวร้อนเว้ยกูติดเกมย่า
<laughs> เองติดเกมเองก็ทำให้สามารถทำอะไรฉันได้แต่น่าจะมีนะ
มันโง่ต่างหากเลยไอ้แซน
เฮ้ยเองทุบนานเกินไปเปล่า
กูเหนื่อย
โอเคนี่เด็ด
เฮ้ยมึงคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้เลยตายเถอะ
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรวะ
ถึงเวลา
ไปเลย
เออทำไงดี
พลัง
เอาหาย
บีดีแค่นี้สินะ
งั้นก็ถึงเวลาฟ้ามันไป
เออ
มึงข้ามเกมเลยเหรอเฮียมึงข้ามมาเกมเลยเหรอ
เออใช่
เฮ้ยซ่อม
เออ
ซ่อมของจะไม่ยากเลยวะ
อืมมีอะไรอะ
โอ้มันจะไม่ยากเลย
ห้ามทำเอฟเฟกต์นะ
เออกูหัวโลนเว้ย
อะไร
ไปเลยไปเลย
เออสับสับสับ
อ่าอ่ากูเมา
วิ่งวิ่ง
เห็นนะ
เฮ้ยดูนั่นสิมันมี
ไอ้พวกเองนะไม่เคยออกมาเหรอ
เอ้ยกูเมาเว้ย
กินกาแฟก่อนแป๊บ
ไอ้พวกเองกลัวจนหัวหดเลยเหรอไอ้พวกศัตรู
ไปไหนวะ
ไม่ตอบอะไรเหรอ ฮะ แต่ว่าในนั้นก็คือ
กูขอบเมา
<laughs> โคตรดีเลย
เออ เตี่ยเตี่ย
เดี๋ยวนั้นมึงข้าม
นี่
เตี่ย
เกมมึงข้ามเกมไปอีกแล้วเหรอ มึงข้ามเกมกันบ่อยเกิน
เออ
เออ
อืม
นี่ขีดจับ
ตาสีจะแปลก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโบเปล่า
นี่ไงเอ้ยนี่กูกูน
ขอเป็นขอเป็นตัวเมานะ
อืมี่
ไง โคตรดีเลย นี่
ข้างของ
ว่าตัวนี้กัน
เฮ้ยปอนไหน
พังทุกอย่างทุบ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 
มึงจะทุบทำไมวะ โอ้โอ้กูว่าคนบ้าชัด
ถึงเวลาเริ่มเกมแล้วครับทุกคนทุกคนเตรียมตัวตายได้
เรียบร้อยเตรียมแล้วฉันคือคาวบอย โอ้ไปไป
สอง
ฮ่าฮ่า
ไปไปเลย
หนึ่ง
กูมีระเบิด
ไปเลยไปเลย
ไปได้
เออฆ่าแม่งเลยไหมเนี่ย
ปิ้ง
ฮ่าฮ่ากูเมา
โอ้โอ้กูตายละ
รีก็ไม่เบียวเอาเปล่า
โอ้โอ้
โอ้ตัวอะไรนี่
โอ้
อุ้ยกลัวมาแล้ว
ฮะเนี่ย
ฮ่าฮ่ากูมีปืนระเบิด
ปิ้ว ปิ้ว
ป้า
ปิ้วอ่ะปิ้ว
เออเออ
ว้า
ป้าภาคเลยอะ
นี่มึงคิดว่ามึงจะฆ่าพวกกูได้งั้นเหรอ
ยิงจ่าฟอร์ไนท์
โอ้ย
ได้เวลาแกพวกแกต้องตายนินจา
เฮ้ยอะไรวะนั่นอ่ะพ่นไฟแม่ง
จะเอเป่ามาเลยไม่ไง
จริง
เป่าไปเป่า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 
ปิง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 
เออกูจะ
เป่าเป่าเป่า
ปิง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 
เออทำเชี่ยอะไรกันเนี่ยไว้โกตาย
เป่า ฟ้าส่องส่องส่องฟ้าของ
<laughs>
ตูม โอ้โห
ไม่ดีที่ดี
ไอ้บ้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถึงชนะสามคนแล้วมันออกมาทำไม
เยอะเจอนี่ด้วยปืน
โอเคภาพอะไรภาพอะไร
ฮะเนี่ยจริงก็เข้ามา
อ่ะป้าภาพภาพเสียทุกตัวเลย
เยอะกระทะเหล็ก
เอ้ย
กระทะสุดเท่
เยอะมานี่เลย
กูกูคือกูคือนินจาสุดเท่
อืมยืนฉี่อยู่
เออโคตรสบายเลยเออเออเออ
อะไร
เออเอออะไรมึงมองอะไรกู
นานี่ อย่าบอกนะว่านั่นมันคือเหยี่ยว
เออ ตายซะนี่
เอ้ยกู
แป้ง
มาแน่จริงแน่จริงแน่จริงก็เข้ามามาดิกูยิงกูยิงแม่นกว่ามึงว่าวิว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 มาดิ
นี่ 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 เอ้ย
ชาตินี้
ใครแม่นใครแม่นใครแม่นกว่ากันมา
เออ
ใครแม่นกว่ากันแน่
มามา วิววิววิวเออเออเยี่ยวใครวะเนี่ย
เออ น้ำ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 ปลา
ป้องกันหน่อย อู้
ฮะแน่จริงกูเข้ามากูเมาเหล้าเว้ย
โอ้ไอ้โง่
กูคือคิง
ไม่โดน
ไอ้เอามันไม่ได้ออก
ปากครับ มีทำเอฟเฟกต์ เต็มเต็มเลย
ดื่มเหล้ากันป้าว่าเพื่อนอ่ะชนแก้วเออสวยเอออร่อยจังเลยเฮ้แซ่บเว้ยอ่ะเอา
เอออ่าชนแก้วอ่าดื่มดื่ม อืมเออ
และ
ไป
เออขอบคุณขอบคุณ
จากนั้นก็
กดระเบิดเลยเพื่อน
ตูม
ตูม
เละ
อะไรวะเนี่ย
เละเลย
กลัวตายแล้ว
ใช่ไหมอู้เหลือตัวเดียว จะเรียกหุ่นยนต์
เอออะไรนะ
ถึงเวลายิง
เอออย่าฆ่าฉันเลย
ความช้าเนี่ยมันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ามันช้ากูว่ามันช้าไปแล้วอ่ะ
เออ อะไรวะนะ ปลาเกิน
ไก่แล้ว
เออ
นะคุย
ไก่แล้วไก่แล้ว
แปลงร่างดีกว่าแม่ง
โอ้ไอ้เหี้ย
เตรียมตัวเสียบตูดได้เลย
อ้าเอะแบบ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 ข้อเสียคือการยิงช้า
เฮ้ยิงแม่งยิง
ปัง
ฮ่าดินจาฟอร์ไนท์ ฮ่ากูเก่ง อ้าวเฮียใครยิงมาวะไปดีกว่า เออทำไมห้องนี้มัน
กูพาสีฟ้าแล้วกัน
มืดอะโอ
อู้มียาด้วยมีกระสุนปืนโคตรเท่เลยเออจะเอาไฟดับเอ้ยกู
้ อย่า
กูพาสีฟ้าเลย
กูมองไม่เห็นเลย กูตาบอดเออเอออะไรวะ
เงี้ยวขวดกิ้งมาครับขวดเมาเหล้า
ขวดป้องพูดได้ ว่าผีชัด
แกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรเยอะๆเลย
แข็งเลย
ไม่นะคุณหมอหมอ
โอ้โห
โอ้นั่นนั่น
นั่นมันหมอปลา
นั่นเพื่อนฉัน
โอ้โห ไอ้นี่
โอ้โหไม่เหลือชิ้นดีฉันว่ามันแปลกๆกันนะ
อืมแปลกมาก
โอ้โหแปลกมากๆเลยเอ้ยเอ้ยใครวะใครวะ กูหล่อเว้ย
ความความโหดเป็นเป็นอะไรไม่รู้
สวัสดีจ้ะเตรียมตัวเสร็จได้เลย
ฉันจะทำตัวแก
<laughs> ตัวอะไร
กูอะสปายอยู่หลังมึงไอเวนอีชนี
เออนั่นตัวน่าเกลียดเหรอ
แกเตรียมตัวถูกแทงดากได้เลยอีชนี
นี่
อ้า ฮะกูบอกแล้วกูอะ spy แท้
อ่าเป็นไงเพื่อนดีไหมน้ำแข็งอันเนี้ยแบบดี
ฮะ เออกูว่าเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยเพื่อนไปไปอ้า อู้ตัวเหี้ยอะไรเดี๋ยวผลักมาโคตรไว โอ้ฮะ
โหกูคือ The Flash
อู้สาวสวย อู้สาวสวยว่ะได้เวลาปิ้วปิ้วปิ้วกินจามฝนเลยปิ้วปิ้วปิ้ว
เออเออวันไหนบ้านมึงสินี่แหละ
ปิ้วปิ้วดี
โอ้ มึงคิดว่ามึงจะฆ่ากูได้งั้นเลย
ฮ่ากูเก่งอ่ะกูเก่งอ่ะปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้โหปืนรัว
ปิ้
ปิ้วปิ้ว
กว่าเยอะ
วปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้ว ปิ้ว
อ้าปืนกูนี่กูยังมีปืนพกอยู่กูยัง
แต่ปืนสั้นจ้ะ
นี่นะนี่นะนี่เออมึงคิดว่ามึงจะฆ่านี่
ปิ้ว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 มันหยุดยากเลยอ่ะ
ตายเถอะจ้า
ปิ้ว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 อ่ะปิ้ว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 อ่ะ
เอ้ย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 
นี่กระทะนี่ไม้กูไม้ไม้ไปบนตี
เอ้ย
ระเบิด
ระเบิดเวลา
เตะแม่งเอ้ยตีแม่ง
โอ้ยเหี้ย
โอเคมัน
แขนขาด
อ่าแกมันขี้แพ้เหมือนเดิมมาแหละ
ย้อนเวลาครับผม
น่าโอ้ยชิบหายแล้ว กูว่ากูตายแน่นอน
ไม่แฟร์
แกนี่มันโง่จริง
บูม จบง่ายดึบดึบ เอิมดีนะปัง
แทงแม่งเลย ห้ากูเก่งกว่าเดิม
โอ้มันดีมาก
โอ้โหโหโห
โอเคจากอันนี้ก็แปลงร่างเป็นเอ่อตัวอันนี้แหละ อ้าวอ้าวอ้าวใช้ไม่ได้วัด
อ้าว เครื่องรวน
ฮะ เฮ้ย
โอ้โหชาร์จ
โอ้โหหูจะแตก
ปิ้ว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 
ปิ้ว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 อ้าช่วยด้วยกูตีผิด
เอ้ยตายแล้วเถอะพวกมึงน่ะ
อ่ะ เออพวกเราเป็นหมอด้วยกันสวัสดี
เออ
เฮ้ยแกน่ะแกแค่ทันนีเท่านั้นแหละ แกจะอยู่จะอยู่เพื่อฉันได้ยังไง
นี่เนี่ย อือหือบักกล้ามโตมึงมาเลยไอ้นี่มึงคือกอริลลากันเลย
กอริลลา กูอะสัตว์ป่า
อ้ามึงมันโบ
ตูม กูต่อยกูต่อยสิงโตด้วยมือเดียวเว้ยเออ
โอ้
บกที
กำปั้นกูกูว่ากูว่าไม่น่าไม่ได้กูไปดีกว่า ปิ้วปิ้วปิ้ว
ด้วยตัดมาที่สองคนนี้เขาก็ยัง
<laughs>
ปิ้ว
ยิงกันไม่
งา
เนี่ย
โดน
แกนี่มันยิงโง่จริงปิ้
เนี่ยเนี่ย
เขายิงเป็น
เนี่ย
วปิ้ว
ชาติแล้วทำไมเขายิงไม่โดน
นั่นนั่น
รถไฟมาแล้ว
โอ้ โหป้อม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 มีแต่ป้อม
ฮ่าฮ่า ไปเลยเตรียมตัวซ่อมทำ
ปืนดูดหลุมดำ
เจ้าเราเจอด
ปิ้ว
ี
เอ้ย
เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
ไม่ป้อมปืนป้อมปืนจะตาย
เออ อะไรวะเนี่ย
เออขยะอ่า
อ่า
เออลอยลอยเดียน
กูลอยว่ะดื่มเหล้าแป๊บ
เฮ้ย ขยะ
ไม่เหลือชิ้นดี
มีแต่ขยะ
เอื้อกตายเออโหโห ฉันน่ะเก่งกว่าแกถ้างั้นถ้าอยากข้ามถ้าอยากข้ามตรงนี้ก็มาสู้กับฉันสิ
ถ้าจะ
โอ้มึงเข้ามาเลยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเธอนี่คล้ายๆคนคนข้างบ้านฉันเลยนะเพราะว่าฉันอยู่ที่จังหวัดอุบลนะ
โอ้ยูวน
อืมอุบลก็อุบลว่ะ
โอเคโอ้เรา
นี่ปืน
เออเรา
คน
มา
เป็นพวกเดียวกันนี่หว่า
ฉันคนคนฉันก็อยู่อุบลเหมือนกัน โอ้พี่สาว
ปืน
เออพี่สาวอ๋ออ๋ออ๋อพี่สาวพี่สาวพ่อมึงอะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่สาวนี่ของเรามีปืนคล้ายๆกันนะแต่ผมเป็นปืนรัวกว่า
อ๋ออ๋อมึงมึงมาลองกับกูไม่ไหลคุย
ฮ่าฮ่าพวกเราพวกเราเป็นพี่น้องกันไม่ต้องฆ่ากันหรอกนะ
โอเคโอเค
มา
แค่นี้ก็จบแล้ว
มากอดกันหน่อยไม่ <laughs> ผมผมขอขอกอดด้วยนะจูเบกงวง
ไอ้คุย
เอ้ยเสียหมดเลย
เสียหมดเลยอ่
จบ
จบ
ะ
เสียเงินฟรีๆ
เสียหมดเลยลิขสิทธิ์กู
ฮ่าฮ่ากู ดื่ม
Replay of the game แล้ว
กูดื่มเหล้าเหมือนเดิม
พิมพ์โอเต็มเต็มไข่เลย
เออ
ปิ้ว
ปิวปิวปิว
เป้งจากชักเป้งจากชักเป้งจากชัก
เอาโดนด้วย
โอเคโอเค
โดนด้วย เอาโดน
โอ้โห
โดน
กี่ตัวไม่นั่นนะ
ปิ้วปิ้ว ไม่โดน เอาโดนหนึ่งตัว
มึง
อ่ะตายไปตายไป
มึงเก็บห้าตัว
อ่านั่นนี่คือเกม
เกมจากค่ายนี้อย่าลืมอย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับ
โอเคอันสุดท้ายต่อไป
ไอ้ตะเกียบมันคือมอสนะทุกคน โอเคอยู่เนาะ
ไม่ใช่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 ครับผม
สวัสดีค่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว
ดึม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  เบะ
โอ้โห
โอ้โห
เออฮ่าฮ่าฮ่า
คาราดิโอดา
คาราดี
ฮะ
เออด่า
เราคือแก๊งโจทาโร่
ฮะ พวกนั้นทำไอ้เหี้ยอะไรกัน
แล้วอะไรวะนั่น
โอ้มันเหมือนเฮนรี่สติ๊กมินยังไงก็ไม่รู้
เออก็ใช่ไงเอ๊ะ
เอา
เป๊ะ
แต่แต่
โย
เออเป๊ะ
แต่แต่
เย่
เลย
เย่เย่
แต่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 
โยดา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 เออ
ฮาติตาติจีเปล่าเอ้ยเอ้ยว่ากูชอบว่ะ
เออเอ้ยเอ้ย โย
โยเอ
เต้นเปล่า
โย
โยโยเอ
โจ้ไอ้เจ๊ไอ้
โย
โยเอโยโย
แม่เอ้ยสวย
เออ
โยเย่เอ
อ่าสวยแดมแด
โย
ม
เย
ถึงเยอะเออ
โย
โย
เอาไป
อา
โย
ด้วย
โยโย
โย
เจม
เต้นด้วย
โย
งี้อืมอืมอืมเพ้ลงมันนะเพื่อน
โอ้เย่โอ
เย่
เย่
เย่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 อู้สวย
เย่เย่เออสวยเลยเย่
โอ้ว่ะ
สวยสวยเย่
ผ่านด่านง่ายๆ
เย่เย่
เย่เย่เย่ไปเถอะ
เลยนะ
เย่ง่ายง่ายจังเลย
ไปเถอะไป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 
คลิปสั้นๆครับ
เพื่อน
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยตอนนี้เรามีปัญหาดาวตก
ตุ้ม
ดาวตกมาแล้วเราควรเร็วอ้า
นั่นมันถูกกระบาดเว้ย
มันไม่ใช่ดาวตก
เอเลี่ยน ขยะ